สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุมลัคนากุมแล้วก็ราศีกุมค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักประจำเดือนเมษายน 2566 ไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆชาวกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ก่อนอื่นก็ไปเปิด Romance Angel นำทางนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวกุมกันก่อนค่ะ เดือนเมษายนไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ อุ๊ยตายแล้วได้ไพ่ wedding นะคะ ใครที่คบหากันมาสักระยะเวลาหนึ่ง คุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานแล้วนะ จะได้เป็นเจ้าบ่าว จะได้เป็นเจ้าสาวกันแล้วนะเพื่อนๆชาวกุม ถึงเวลาที่คุณจะได้สละโสดอย่างเป็นทางการนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะได้เจอใครเข้ามาในชีวิตของคุณคบหากันในแบบที่ว่าถึงวันแต่งงานได้เลยทีเดียวนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ตอนนี้นะคะคุณกำลังดึงดูดรักแท้อยู่ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ออร่าในตัวคุณนะคะกลิ่นกายในตัวของคุณเนี่ยโอ้มันแบบมันฟุ้งอ่ะ <laughs> ใครที่ได้เข้ามาใกล้ชิดกับเพื่อนๆชาวกุมบอกได้เลยนะคะว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ กลิ่นกายของคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณเนี่ยคุณจะดึงดูดคนนะคะผู้คนอ่ะให้เข้ามาแบบหลงไหลในตัวของคุณได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆชาวกุมคนไหนกำลังเรียกร้องนะคะกำลังร้องเรียกหรืออธิษฐานถึงโซเมทของคุณ คู่ที่ศีลเสมอกันคู่ที่จะมาอยู่ร่วมกันตลอดไปหรืออะไรก็แล้วแต่ตามคำอธิษฐานของคุณนะคะคำอธิษฐานของคุณได้ส่งไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และท่านกำลังช่วยให้คุณนะคะได้พบกับคนที่คุณอธิษฐานเพื่อคุณกับเขาจะได้พบกันและก็ได้อยู่ด้วยกันค่ะก็เป็นคำทำนายที่ดีเนาะกับเพื่อนๆชาวกุมนะคะโอเคไปดูกันเลยค่ะว่าไพ่ทาโร่ชุดนี้นะคะจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมกันบ้าง คุณได้ไพ่ King of Wands ได้ไพ่ The Star Prince of Pentacles Prince of Swords อู้ได้ไพ่ The Sun นะคะ เพื่อนๆชาวกุมคะ ใครที่โสด คือต้องบอกนะ ใครที่โสดและสันโดษมานาน ใครที่โสดและสันโดษด้วยนะ สันโดษมานานอยู่แบบสันโดษเลย แต่ก็ balance ตัวเองได้อย่างมีความสุข จะเจอช้าก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้เจอกับความรักที่ดีที่คุณปรารถนา ที่คุณเฝ้าอธิษฐาน คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่น่ารักนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุดิน หรือธาตุลมก็ได้ อันเนี้ย เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ทะเลน เป็นคนที่แบบ อบอุ่นใจดี คิดเล่นด้วยนะคะ สายตาที่น่ารักน่าชัง แล้วก็ เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนร่าเริง เป็นคนไม่ถือตัว มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากๆนะ อาจจะเป็นผู้บริหาร อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือกรณีเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ อยู่ตำแหน่งงานที่สูงกว่าคุณแบบนี้ค่ะ กำลังเพ่งเล็ง กำลังเพ่งมองคุณอยู่นะ แล้วก็เขาเป็นคนที่นิสัยน่ารักจริงๆนะคะ ไม่ถือตัวค่ะ น่ารักมาก แล้วก็มองว่าเขาคนนี้ก็เป็นคนโสดเหมือนกันนะ โสดแล้วก็สันโดษมานานเหมือนกัน เอาเป็นว่ามีเกณฑ์ที่จะ ถูกอกถูกใจเพื่อนๆชาวกุมและไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของเพื่อนชาวกุมด้วยแต่ขอปิดนะ รู้สึกจะนะคะอ่ะประมาณนี้ คุณโดดเด่นมากในช่วงจังหวะเดือนเมษายนเนี่ย ดาวของคุณโดดเด่นเด่นจริงๆ คือ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย Prince of Pentacles อาจจะมี ใครบางคนนะคะที่ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือรุ่นราวคราวเดียวกับคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุดินน่ะแล้วก็ชาวธาตุลมด้วยนี่2 energy เลยนะ เข้ามาให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเลือกใครดีแล้วล่ะระหว่างธาตุไฟธาตุลม และธาตุดินเนี่ยจะเลือกใครดีอ่ะ energy ของชาวกุมประมาณนี้นะ ธาตุดินเนี่ย เป็นไปได้เลยว่าเขาจะเปย์คุณหนักมาก เขาจะทุ่มเทพยายามเพื่อคุณหนักมากเลยนะคะ ส่วนธาตุลมเนี่ยโอ้ก็จะมีการ take action นะคะกับเพื่อนๆชาวกุมมากๆ แสดงตัวตนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการและเขาก็ปรารถนาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งพระอาทิตย์ที่แบบโอ้โหร้อนจัดนะ <laughs> ก็คือพลังงานของคุณเนี่ยก็ร้อนแรงเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่ามีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ แต่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้น คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนที่คุณเฝ้าอธิษฐานไว้ ขอให้ใช้เซนส์ของคุณน่ะเลือกดีๆนะคะ จะมีคนนั้นเข้ามาแน่ๆค่ะ The Sun มีความสุขค่ะ มีเสน่ห์ มีความสุข ในเดือนเมษายน คุณจะโชคดีในความรักมากๆ ได้ไพ่ The Death นะคะ แล้วก็ได้ไพ่9เหรียญ ได้ไพ่ The Emperor ได้ไพ่ Justice 5ไม้เท้าโอ้ ยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะเพื่อนๆชาวกุมจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยเพิ่งจะจบความสัมพันธ์มาด้วยซ้ำไปแล้วก็เป็นโสดบางคนนะอันนี้บางคนนะหรือบางคนอาจจะโสดมานานแล้วการจบความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะได้สูญเสียคนรักไปแบบไม่มีวันกลับเขาเป็นคนที่ดีที่น่ารักเสมอและก็อยู่ในใจของคุณเสมอนะคะ ถ้ากรณีนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเรียกร้องโซเมทของคุณให้เหมือนกับคนเดิมที่เคยดีแสนดีกับคุณมากมายคุณอยากจะได้คนที่เหมือนกันแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าไพ่เดทขึ้นมาเนี่ย คือไพ่เดทเนี่ยมันเป็นท่ามกลางบรรยากาศที่ดีนะ ก็แปลว่าคนที่เขาจากคุณไปเป็นคนที่ดีมากๆเป็นคนที่ดูแลคุณได้เป็นอย่างดีแล้วก็คุณไม่สามารถที่จะลืมเขาได้ คุณอยากได้ energy ของคนเดิมคนนี้กลับมาจริงๆค่ะแต่คุณก็จะได้นะ9เหรียญบ่งบอกว่าเพื่อนๆชาวกุมเนี่ย ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยสามารถดูแลคุณได้เป็นอย่างดี support คุณได้ดูแลชีวิตของคุณได้หรือคุณอาจจะ กำลังที่จะได้เจอคนที่เป็นโสดด้วยแล้วก็ฐานะทางการเงินดีมากหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีที่มีไร่มีสวนมีฟาร์มเยอะแยะไปหมดเลยคือเป็นเศรษฐีคนหนึ่งนะคะที่คุณจะได้เจอ ไพ่จักรพรรดินะคะเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณหรือจะรุ่นราวคราวเดียวกับคุณ คนนี้นะคะเป็นคนที่ มีความมั่นคงในชีวิตมากๆณตอนนี้ของเขาเลยนะเขาอาจจะได้รับมรดกนะในเรื่องของ Justice อันนี้คืออันนี้คือแบบตัวตนของเขาเนาะที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณได้รู้ เขาอาจจะเป็นราศีตุลก็ได้นะ คนนี้เขาอาจจะได้รับมรดกตกทอดเป็นที่ดินเป็น ไรนาเป็นสวนเป็นฟาร์มนะถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติอันนี้มองว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะเขาจะมีความมั่นคงในชีวิตมากๆบางทีเนี่ย อาจจะไม่ได้ต้องทำอะไรเลยแต่ก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปให้คนเช่าที่ก็ได้ให้คนเช่าที่ ไม่ต้องทำอะไรก็มีกินมีใช้มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ Justice ก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงเป็นคน มีความยุติธรรมนิสัยดีนะคะนิสัยดีมากๆคนนี้ แล้วก็เป็นคนแบบ ถ้าคุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขานะรับรองว่าคนนี้เขาจะไม่ทำร้ายคุณหรือว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาบอกว่าในเดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆชาวกุมคุณรู้ไหมว่าชีวิตของคุณอาจจะวุ่นวายอยู่กับการที่จะต้องเลือกใครสักคนนะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยบอกได้เลยนะว่า คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้แรงอธิษฐานเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีสมมุติว่าคุณอธิษฐานไป 10 ข้อ ที่คุณอยากจะได้เจอคนแบบนี้ ทีนี้เนี่ยไอ้10 ข้อเนี่ย มันไม่สามารถที่จะอยู่ในบุคคลคนเดียวกันได้คนนี้อาจจะมี 3 ข้อ คนนี้อาจจะมี 5 ข้อ คนนี้อาจจะมี 7 ข้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็ต้องพิจารณาดูว่าคนไหนที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด คนไหนที่จะ คุณรู้สึกว่าใกล้เคียงกับคำอธิษฐานของคุณมากที่สุด มันเป็นอะไรที่จักรวาลนะคะนำพาเขาให้คุณเนี่ยได้เลือก เพราะว่าอาจจะไม่มีใครที่ ได้ 10 ข้อที่คุณปรารถนาแบบนั้นนะคะนะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะ ไปดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมอีกคะ เดี๋ยวขอเปิดอีกสัก5ใบนะ ได้ไพ่ The Empress ได้ไพ่ Temperance คุณอาจจะมีชาวธนูเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เห็นไหม มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะจริงๆเนี่ย Seven of Cups เนี่ย เลือกให้ดีนะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลยนะ เพื่อนๆชาวกุม Two of Wands นะคะ เขาคนนี้ Energy เป็นคนไกลนะ ไพ่ The Wheel of Fortune นี่ก็ มีผลกระทบ มีผลกระทบในทิศทางในอนาคตของคุณด้วย แต่จริงๆแล้วนะคะไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ ไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ย คนที่คุณเลือกเนี่ย เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่มั่งคั่ง คุณอาจจะเลือกคนที่สามารถที่จะดูแลชีวิตของคุณได้ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงจริงๆ เชื่อว่าคุณจะตัดสินใจเลือกคนที่ใช่และดีที่สุดนะคะ ที่เหมาะสมกับคุณที่สุด แน่ๆ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ถ้าคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนไกล เพื่อนๆชาวกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะในอนาคตนะ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ได้ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะไปอยู่ไกลๆเลยก็ได้ไปอยู่ในพื้นที่ของแฟนในอนาคตของคุณแบบนี้ค่ะ เพราะเขามีสมบัตินะเขามีที่ไร่ที่นาเขามี สวนมีฟาร์มเยอะไปหมดเลย เขาไม่สามารถที่จะโยกย้ายมาอยู่กับคุณได้หรอกนะคะคุณนี่แหละต้องโยกย้ายไปอยู่กับเขานะ เอาเป็นว่าคุณมีทางเลือกกับความรัก คุณก็เลือกดีๆก็แล้วกัน หนึ่งในนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณแน่นอนนะคะ และคนนี้อันนี้เป็น guideline นะ อันนี้เป็นคนทางไกลด้วย คนที่เป็นคู่คุณเป็นคนทางไกลด้วย แล้วก็มันมีผลกระทบกับอนาคตของคุณด้วย เช่น คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแน่นอน และอนาคตของคุณ ถ้าคุณได้ กับคนนี้นะ ถ้าคุณเลือกถูกคนนี้นะ อนาคตของคุณสบาย เพราะคุณจะมีมรดก คุณจะมีมรดก คุณจะมีทรัพย์สิน เพราะว่าการแต่งงานเนาะ มีลูก มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนค่ะ ชีวิตนี้มั่นคงแน่ๆ ทีนี้เดี๋ยวขอไปดู guideline นิดนึง อะไรที่จะบอกเพื่อนๆชาวกุมนะคะ ว่าเขาคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณที่คุณจะสังเกตได้ ไปดูสัญญาณสักตรงนี้สักนิดนึง จุดสังเกตนะ Queen of Wands คนนี้ชอบสัตว์เลี้ยงนะ คนนี้ชอบแมวมาก <laughs> คนนี้ชอบเลี้ยงแมวนะคะ ชอบเลี้ยงแมว King of Pentacles แล้วที่เห็นแน่ๆคือเขาเปย์คุณนะ คนนี้เขาเปย์คุณหนักมากคุณจะเห็นภาพชัดเลยว่าเขารวย อันนี้เราอ่านกันตามไพ่นะ ไม่ได้มาบอกว่าโอ๊ยคุณจะต้องเลือกคนรวยหรืออะไรอย่างนั้น คือ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือจะมาบอกว่าโอ้ผู้อ่านโอ้ยเห็นแก่เงินหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้เห็นเขารวยแล้วก็แต่เราอ่านกันตามไพ่เห็นไหมคะคือไพ่ออกมาเป็น King of Pentacles King of Pentacles ก็คือเศรษฐีก็คือคนที่รวยมากๆ นั่นแหละก็คือเป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์ของคุณนะคะ แล้วเขาชอบเลี้ยงแมวด้วย แล้วหน้าที่การงานของเขา perfect มากๆ นี่คือสัญญาณหรือว่าที่คุณควรจะพิจารณาเนื้อคู่ของคุณที่ใช่คนนี้นะคะ The Fool แล้วเขาก็เป็นคนสบายๆ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะ คนแรกนี้เลยก็ได้นะ เป็นคนที่สบายๆอ่ะ ถึงแม้จะฐานะร่ำรวย แต่เขาใช้ชีวิตแบบสบายๆมากๆนะ เป็น The Fool ที่ร่ำรวยอย่างนี้ดีกว่า เป็น The Fool ที่ร่ำรวยชีวิตสบายๆ ชีวิตชิลๆ แต่อาจจะในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยเขาอาจจะแต่งตัวแบบ มันเหมือนกับ The Fool เนี่ย คือการแต่งตัวของเขาเนี่ยมันเป็นอาจจะไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการ แต่มันจะเป็นคุณจะดูได้ว่า เอ้ย ถึงเขาจะใส่เสื้อยืดธรรมดา หรือใส่กางเกงขาสั้นธรรมดาเนี่ย แต่เสื้อผ้าของเขาอะไรของเขาเนี่ยจะออกเป็นแนวแบบแบรนด์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมแล้วก็ดูดีกับเขามากๆ แต่เขาไม่ชอบแต่งอะไรที่มันอลังการงานสร้าง แต่เขาจะชอบแบบสบายๆ แต่มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีคลาสนะ มีคลาสแต่งตัวสบายๆ แต่ดูดีนะคะ มีรสนิยม แล้วก็ได้ไพ่ The Tower ได้ไพ่ The Tower ได้ไพ่สี่ดาบ คุณกับเขาจะได้เจอกันแบบไม่คาดคิดนะ มันเป็นการเจอกันแบบ มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดนะที่จะเกิดขึ้น รู้สึกเจอกันแบบ คุณจะรู้สึกได้เองอะ <laughs> คุณจะรู้สึกได้เองนะคะ ว่ามันเป็นการอะไรที่มันไม่คาดคิดจริงๆ มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบว่ามันไม่คาดคิดเกิดขึ้น และคนคนนี้เป็นคนในฝันของคุณจริงๆเนี่ย สี่ดาบ และเธอหรือเขาคนนี้คือคนในฝันของคุณจริง คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย นี่คือคนในฝันของคุณนี่ คุณมีจินตนาการถึงเขาคนนี้มาตลอดเลย ทำไมเขาเหมือนคนที่คุณฝันเอาไว้ รูปร่างหน้าตา บุคลิกใช่เลย ทำไมคุณรู้สึกว่าเราได้เคยเจอกันมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้ เขาอยู่ในฝันของคุณมาตลอด มันเป็นเรื่องของความแบบสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือความมหัศจรรย์ที่จะเกิดในความรู้สึกของคุณ นี่คือสัญญาณที่จะมาบอกเพื่อนๆชาวกุมว่านั่นแหละเนื้อคู่ของคุณนะคะ อ่ะ เรามาเปิดไพ่ God Red Love นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวกุม3ใบ กับพลังงานรักของคุณในครั้งนี้ แน่นอนคุณได้แต่งงานแน่ๆนะคะ เห็นไหมคะไพ่ Bliss Open your door to the divine จงเปิดใจให้กับเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่จะเข้ามาตามโชคชะตาของคุณที่คุณได้อธิษฐานไว้นั่นแหละ เขามาตามแรงอธิษฐานของคุณจริงๆ เพราะว่าไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้เชื่อมกันมาก ไม่มีเหตุใดเป็นเรื่องของความบังเอิญนะคะ คุณจะได้เจอคนที่คุณเฝ้าอธิษฐานแล้ว เขาจะเข้ามาเติมเต็มนะคะ การกลับมาอะไรเดีย การกลับมาของความสมบูรณ์แบบในชีวิตรักของคุณอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น และมีความหวังมีแสงสว่างอยู่ตรงหน้า เขาคือคนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้คุณรู้สึกว่านี่แหละ นี่แหละ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบคุณจะรู้สึกแบบนั้น Reflection ใครที่ได้ไพ่เดทขึ้นมา ใครที่เคยสูญเสียในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือจบมาแล้วยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่เขาคนนี้นะคะ จะมา healing transformation ของคุณก็คือการมาเยียวยามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ให้คุณได้พบกับ สิ่งที่คุณเคยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณมีความสุขกับความรักนั้นมากๆ แล้วมัน หายไป เขาจะนำความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความรักที่สวยงามนั้นกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆให้กับเพื่อนๆชาวกุมภ์ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ